ขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวสุปรียา ลูกสาวแห่งชาติ ลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วประเทศไทย ที่น้องได้รับรางวัลที่สุดแห่งปีนะครับ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีนะครับ เรียกได้ว่าต้นข้าวสุปรียา สร้างประวัติศาสตร์เป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำเรียกได้ว่า หลายๆคนต่างภาคภูมิใจต่างมีความสุขต่างคนร่วมแรงร่วมใจนะครับ ในการช่วยกันโหวตให้กับน้องต้นข้าวได้ถึง 1,381,018 โหวตกันเลย มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีนะครับ และน้องก็ยังติด 1 ใน 3 ของ ทุกสาขานะครับ ก็เป็นอันดับที่ 2 นะครับ เรียกได้ว่าน้องก็ได้ มีชื่อ ไปติดที่บิลบอร์ดไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กด้วยนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็จะได้ รับการโปรโมทนะครับ และจะมีภาพของน้องต้นข้าวปรากฏ กลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กเรียกได้ว่า คนทั่วโลกก็จะได้รู้จักน้องต้นข้าวกันนะครับ และเดี๋ยวเราลองมาฟัง บางช่วงบางตอนนะครับ ในช่วงคอนเสิร์ตที่น้องได้ไปแสดงเมื่อคืนนี้นะครับ ว่าน้องจะพูดอย่างไร
พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงจ๋า ต้นข้าวสุปรียาขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ หนูขออนุญาต เอ่ยคำพูดนะคะที่ออกมาจากใจหนู สักนิดหนึ่งนะคะ เส้นทางของหนูนะคะ การเป็นนักร้องยังไม่ได้ยาวไกล มันเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำนะคะ นี่เป็นก้าวแรกก็ว่าได้ของต้นข้าวสุปรียา แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะของพวกเรา วันนี้ เรา มีความ ภาคภูมิใจ กันทั้งหมดเลยทั้งทีมงานเลย และหนูเชื่อว่า คนที่ภูมิใจนะคะกับรางวัลมากที่สุดเลยคือใครรู้ไหมจ๊ะ คือแฟนเพลงของต้นข้าวสุปรียาทุกๆคนค่ะ เสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ พ่อพ่อแม่ทั่วประเทศนะคะพิมพ์มาในไลฟ์สดเมื่อตะกี้ว่าต้นข้าวสุปรียาหนูรู้สึก ซาบซึ้งมากๆแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสนะคะหนู ขอคุยอย่างนี้นะคะ คือว่าหนูเชื่อว่าการที่พ่อพ่อแม่แฟนเพลงทั่วประเทศนะคะ ตั้งใจโหวตมันไม่ได้มาจากความรู้สึกที่ โหวตก็ได้ไม่โหวตก็ได้ วันนี้จะโหวตหรือพรุ่งนี้จะไม่โหวตก็ได้แล้วแต่นะคะ หนูเห็นความตั้งใจ เห็นว่าพ่อแม่เนี่ย การที่จะ ตื่นขึ้นมาแล้วโหวตให้หนูในทุกๆวัน ทุกๆเช้า ทุกๆเวลาตัวเองโหวตอย่างเดียวไม่พอนะคะ ยังเชิญคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยนะคะ มีแบบพ่อแม่มาเล่าให้ฟังมาแบบบอกว่าเนี่ยแม่นะให้คนนู้นช่วยโหวตคนนี้ช่วยโหวตแล้วนะอะไรเงี้ย โหวตทั้งบ้านแล้วนะอย่างเงี้ยโหรู้สึกภูมิใจภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นหนูถือว่า เรื่องหัวใจของพ่อพ่อแม่ของหนูนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด จนทำให้หนู ได้รับผล การโหวตที่ดีที่สุด ในสาขา ลูกทุ่งหมอลำนะคะ แล้วหนูก็ดีพอที่จะเป็น3อันดับแรก ไปขึ้นจอที่เมืองนอกนะคะ ขอบคุณค่ะ โหยมี น่ารักเชียวบ่งบอกให้เขาได้รู้ว่า เพลงลูกทุ่งไทย มีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ และแฟนเพลงลูกทุ่งไทย มีพลัง ที่แสนยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะแฟนเพลงต้นข้าว แฟนเพลงลูกทุ่งทุกท่าน ทั่วประเทศไทย หนูขอเป็นตัวแทน พาทุกท่านทุกๆคนนะคะ พี่ๆศิลปินลูกทุ่งทุกๆคนในประเทศไทยเรานะคะ ไปบอกประกาศศักดาความเป็นลูกทุ่งไทย ที่สหรัฐอเมริกาด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคำพูดของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับในงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดบัวขวัญ ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีสำหรับเมื่อคืนนะครับน้องมีคอนเสิร์ตนะครับ ก่อนที่น้องจะมาแสดงนะครับในช่วงก่อนการแสดงของน้องต้นข้าวนะครับก็มีวงสุปรียาแบนด์หรือวงคารามายนะครับก็แสดงไปก่อนนะครับและก็ทางช่องต้นข้าวสุปรียา Official นะครับ หรือแอดเจี๊ยบก็ได้ไลฟ์นะครับไลฟ์สดนะครับทาง มีทั้งสองจอ นะครับช่องของน้องต้นข้าวด้วยแล้วก็อีกหนึ่งช่องนะครับก็เป็นช่องของไทยรัฐเพื่อที่ หลายๆคนได้ลุ้นนะครับว่าน้องจะได้รางวัล นะครับซึ่งสุดท้ายหลายๆคนก็ต่างเฮดีใจนะครับที่น้องได้รางวัลนะครับในช่วงนั้น ถือได้ว่าโอ้โหนะครับน้องก็น่าจะรู้ผลก่อนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็พูดไม่ได้นะครับก็ต้องให้เขาประกาศ ก่อนนะครับ น้องก็อาจจะนั่งดีใจอยู่ในรถตู้นั่นแหละนะครับที่อยู่หลังเวทีนะครับแต่หลายๆคนก็ดีใจกันอยู่หน้าเวทีเฮกันสนุกสนานนะครับเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนต่างมีความสุขนะครับที่น้องได้รางวัลนี้นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความรู้สึกของน้องต้นข้าวนะครับที่ได้ พูด นะครับถึงนะครับเรื่องราวนะครับที่น้องได้ เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะครับจากที่มีพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงหลายๆคนนะครับมาช่วย กันโหวตให้น้องต้นข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูคอมเมนต์จากพ่อพ่อแม่แม่ กันสักหน่อยนะครับที่หลายๆคนจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ก็มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะยินดีด้วยนะครับลูกสาวแห่งชาติ แล้วก็ต่ออีกคอมเมนต์นะครับยินดีด้วยจ้าไม่เสียแรงที่โหวตทุกวัน และต่ออีกคอมเมนต์ยินดีด้วยค่ะกรี๊ดกรี๊ดหนักมากดีใจและภูมิใจที่สุด เยี่ยมไปเลย แล้วก็อีกคอมเมนต์ยินดีด้วยนะคะดีใจกับรางวัลด้วยเป็นปีแรกของการเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ได้รางวัลใหญ่เลยพ่อพ่อแม่แม่ของหนูทุกคนก็เก่งมากๆและต้องรักหนูมากๆสำหรับรางวัลนี้รักเขามากๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะนะครับที่สร้างประวัติศาสตร์ ใหม่ให้วงการลูกทุ่งเวทีโลกอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆขอบคุณพลัง พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันโหวตผลักดันให้หนูประสบความสำเร็จ สู่จุดสูงสุดระดับโลกเลยครับก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับจากคอมเมนต์จากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนเพลงของน้องต้นข้าวที่เรียกได้ว่ามากระหน่ำมาถล่ม คอมเมนต์นะครับเยอะมากๆก็หยิบเอามาแค่บางคอมเมนต์แล้วกันนะครับมาพูดให้ฟังนะครับหลายๆคนก็ เรียกได้ว่าน่าจะมีความรู้สึกแบบนี้ เหมือนกันทุกๆคนแน่นอนสำหรับพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงของน้องต้นข้าวที่ลูกสาวแห่งชาติของเรานะครับได้รางวัล เรียกได้ว่า รางวัลระดับประเทศเลยนะครับก็คือรางวัลใหญ่นะครับของไทยรัฐ อวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปียังไงก็ขอแสดงความยินดีและก็ดีใจมากๆที่น้องต้นข้าวได้รางวัลนี้จนได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ